ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยค่ะด้วยนะคะ พี่ชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ พี่ชื่อนิชาชมสานะคะ จบสาขา เอฟ เอส เอ็ม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ส่วนพี่นะคะ พี่ชื่ออภกรสินชัยค่ะ สาขา เอส เอส เอ็ม เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะพี่จบรหัสหกสามทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้กลับมาเจอเพื่อนๆได้กลับมาที่คณะ
อืมตื่นตื่นเต้นมากเลย แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอน้องๆ เจอเพื่อน แล้วก็คณะเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปจนแบบดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่พวกพวกพี่ก็ เอ ไอ สิบห้าเนาะแล้วก็แบบผ่านไปปีปีกว่าๆเลยไหมที่ไม่ได้มาคณะ
เกือบสองปีแล้ว
เออเกือบเกือบสองปีดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเจอน้องๆเจอคณะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อืมดีใจดีใจค่ะดีใจ
ดีใจมาก
อันนี้มีมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็สู้ๆนะคะ <laughs> ที่ผ่านมาแล้ว ทุกคนก็ผ่านได้เหมือนกัน เราจะต้องสู้ไปด้วยกัน
ค่ะก็ไม่มีอะไรเกินเกินเอื้อมของเรา ถ้าเราฝึกฝนขยันหมั่นเพียรก็ยังไงเส้นชัยก็อยู่ข้างหน้าเราก็ต้องรีบไปให้มันให้ได้ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
รีบๆตามมา
รีบตามมานะคะพี่รออยู่
ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
โอเว่นครับโอเว่น
เอ่อจบรุ่นหกสามใช่ไหมคะ
หกสามฮะหกสาม
สาขาอะไรคะ
อ่า Food Science Management ครับ
อ๋อ วันนี้รู้สึกยังไงคะได้กลับมาที่คณะ
คิดถึงฮะคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่าคณะดูพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับมีห้องน้ำที่แบบเหมือนแบบพารากอนแล้วก็มีห้องเอ่อเป็นห้องพักผ่อนอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะลองไปนั่งดู
สุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ไหมคะ
เอ่อพี่ก็รู้สึกว่าอยากเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เอ่ออยากอยากให้ใช้ชีวิตในมหาลัยให้มันเต็มที่เพราะว่าจบมาแล้วแบบเหนื่อยไม่อยากจบอยากเรียนจริงๆตอนเรียนอาจจะอยากจบแต่พอจบแล้วอยากเรียน
ตอนเรียนอยาก
ประมาณนี้ฮะ
โอเคค่ะ ตอนเรียนอยากจบตอนจบอยากเรียนนะคะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ พี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อบายค่ะ
ชื่ออายค่ะ ชื่ออิงค่ะ
อ่า พี่จบจาก เอ ไอ เท่าไหร่คะ
เอ ไอ สิบห้าค่ะ
ใช่ค่ะยาย
ห่างหายไปนานเลยนะคะเพราะว่าโควิด
ใช่ค่ะ
ใช่เออรู้สึกยังไงบ้างคะได้กลับมาที่คณะของเรา
ก็คิดถึงคณะค่ะ คิดถึงอาจารย์ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอะค่ะ ตอนที่เราเรียนอยู่ ก็คิดถึงเพื่อนๆค่ะ ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ความรู้สึกเก่าๆกลับมานะคะอ่ามีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ตั้งใจเรียนค่ะน้องๆ
เออ
ผ่านมันไปให้ได้ ไม่ต้องหนีซิ่วนะลูกนะ
ก็อาจารย์ที่คณะเราน่ารักค่ะ อาจารย์ทุกคนก็ช่วยเรา ถ้ามีอะไรปรึกษาอาจารย์ก็น่าจะดีค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วง
มีอะไรจะฝากน้องไหมคะ
ก็อยากให้น้องๆสนุกกับการเรียนนะคะ แล้วก็อย่าเครียดเยอะเกินไปค่ะ
ใช้ชีวิตในมหาลัยให้เต็มที่ค่ะ
ส่วนใหญ่พี่เขาก็จะบอกว่าใช้ชีวิตในมหาลัยกันให้เต็มที่เนาะ
งานมันไม่สนุกเลย
ใช่
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสามคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
마치 꽃 한 송이처럼 You're lovely as you are.